สวัสดีครับต๋อมโกสัมพีครับ วันนี้ผมมีเหรียญนะครับอีกหนึ่งเหรียญมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญ พระครูขันตยาคมนะครับ หรือ หลวงพ่ออิ่มศรีรัตโลนะครับ วัดศรีขันธารามนะครับจังหวัดอ่างทอง เดี๋ยวผมจะขอกล่าว ข้อมูลของท่าน ให้ฟังสัก <coughs> หน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปชมเหรียญกันนะครับ หลวงปู่อิ่มนะครับวัดวัดศรีขันธารามนะครับ ท่านเป็นพระโบราณนะครับ ท่านเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับเจริญ วัดเทพศิรินทร์ สมเด็จเจริญท่านเป็นอาจารย์ของ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ นะครับราชมานิตนะครับ ส่วนหลวงปู่อิ่มนี้ท่านยังเป็นอาจารย์ของเจ้าคุณสวัสดิ์ นะครับ ด้วยนะครับ และเป็นอาจารย์ของเจ้าคุณทอง นะครับ ซึ่งนับรุ่นจากหลวงปู่อิ่มนะครับแบ่งเป็นสองสายคือ หนึ่งสายสมเด็จเจริญนะครับ มา เจ้าคุณนอนะครับราชมานิต แล้วก็สายที่สองก็เป็น สายเจ้าคุณสวัสดิ์มายังเจ้าคุณทองหลวงนะครับ หลวงปู่อิ่มท่านเป็นพระเก่ามากนะครับเก่าขนาดท่านมรณภาพ ปลงศพเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ สมัยก่อนหลวงปู่อิ่มนี้ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ใครที่ได้ประเจียดท่านไปผืนหนึ่ง หรือได้ตะกรุดท่านดอกหนึ่งนะครับรับรองว่า จะมีความร่ำรวยนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับท่านใช้บารมีชื่อเสียงท่าน ว่าอิ่มนะ ใครได้ไปก็จะ อิ่มหมดอิ่มทองอิ่มเงินอิ่มทรัพย์สมบัตินะครับ อิ่มเลือกสวนไร่นา นะครับรวยจนอิ่มว่างั้นนะครับขนาดเหรียญงานศพท่าน ไม่ทันได้ท่านปลุกเสก ยังเล่นหากันหลายๆหมื่นนะครับบารมีท่านดีนักนะครับ ซึ่งถือได้ว่า หลวงปู่อิ่มนี้ท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ ท่านหนึ่งนะครับในสมัย เก่านะครับสมัยโบราณ ซึ่ง ต่อไปนี้นะครับเรามาชมเหรียญกันนะครับสักหน่อยครับ เหรียญของท่านนะครับก็เป็น เหรียญ รูปทรงไข่นะครับรูปไข่ ซึ่งเหรียญนี้ ไม่น่าจะทันท่านนะครับ ไม่น่าจะทันท่านน่าจะเป็น ลูกศิษย์นะครับเป็น ผู้ จัดสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งเหรียญก็เป็นรูปทรงไข่แล้วก็ด้านบน ก็จะมีห่วงนะครับ มีห่วงติดกับเหรียญ แล้วก็ด้านล่าง ก็จะ มีตัวหนังสือนะครับ เขียนว่าพระครูขันตยาคมนะครับแล้วก็วงเล็บอิ่ม ศีลทโลนะครับ ซึ่ง ด้านในตรงกลางก็เป็นรูปของ หลวงปู่อิ่มนะครับเป็นรูปที่ ชัดเจนนะครับดู มีความคมนะครับมี ลักษณะที่โดดเด่นนะครับความคมดูหน้าตานะครับ แล้วก็ส่วนรอบๆเหรียญก็จะมีเส้นนูนขึ้นมาโดยรอบนะครับ โดยรอบแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของท่าน ก็จะมียันนะครับยัน มียันอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีอักขระ ด้านข้างทั้งสองข้างแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ เหรียญนี้นะก็น่าจะเป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยพบเห็นนะครับ พบเห็นก็น้อยนะครับข้อมูลก็ ผมหาศึกษาแล้วก็ยังไม่ค่อยมีนะครับมีน้อยนะครับ ครับซึ่งวันนี้ก็ ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ